สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน High Tech Micro System นะครับ เรามานำเสนอตัวกล้องบันทึกนะครับ Thinkware U3000 นะครับ เป็นสินค้าตัวใหม่ของบริษัทเรานะครับ ตัวนี้เลย จะเป็นกล้อง2 Channel นะครับ หน้าหลัง นี่ครับ ตัวเขาเปิดออกมาจากกล้องเขาก็จะเป็นแบบนี้หน้าตาของกล้องด้านหน้านะครับ ให้ความละเอียดภาพถึง 4K เลยนะครับ กล้องตัวนี้เป็นกล้องแบบแนบกระจกครับเดี๋ยวผมพาไปดูคันนี้ผมติดนะครับ ได้เอามาติดในรถ BMW Series 5 นะครับ 520D คันนี้ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ก็หลักๆจะมีกล้องด้านหน้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ขากาวกล้องนะครับ เป็นขากาว 3M สามารถสไลด์กล้องเข้าออกได้นะครับ แล้วก็กล้องด้านหลังให้ความละเอียด 2K นะครับกล้องหน้า 4K กล้องหลัง 2K นะครับ คือความละเอียดโอเคเลย แล้วก็ชุดสายไฟกล้องด้านหลังนะครับ แล้วก็ชุดสาย power นะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าการติดตั้งของ BMW Series 5 คันนี้เป็นแบบไหนไปครับ ไปดูด้านในกัน นี่ครับมุมกว้างๆ อันนี้ช่างได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกล้องตำแหน่งกล้องจะอยู่ด้านฝั่งนี้ด้านซ้ายนะครับ ไม่บังสายตาผู้ขับขี่นะครับ จะอยู่ประมาณนี้เลย และให้ภาพได้มุมกว้างมากนะครับ ดูด้านหน้าครับ โอเคเลยครับ สวยเลยเนียนไปกับรถเลยนะครับ นี่ชุดกล้องเวลาติดตั้งเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ สายมีสาย power เข้านะครับ สายไฟกล้องด้านหลังนะครับปลายสายเสียบเข้ากล้องหน้า อีกปลายสายเสียบเข้ากล้องด้านหลัง เราก็เก็บสายไฟด้านบนนะครับ ด้านบน เก็บซ่อนสายไว้ในคอนโซลรถหมดเลยนะครับ คือลูกค้าจะไม่เห็นสายไฟเลย จะเห็นแค่ชุดปลั๊กที่เสียบนิดเดียว คืบเดียวนะครับ ส่วนด้านหลังเดี๋ยวลองดูกัน นี่ครับ ด้านหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงกลางด้านบน ซีรีส์ 5 คันนี้เขามีม่านนะครับ สามารถเปิดปิดม่านได้ปกตินะครับ ไม่ติดกล้องหลังเลยนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้สำหรับการติดตั้งนะครับ กล้อง Thinkware U3000 นะครับ เป็นสินค้าตัวใหม่เลยนะครับ ให้ความละเอียดถึง 4K เลยนะครับ กล้องด้านหน้า ส่วนกล้องด้านหลังจะเป็น 2K ครับผม แล้วก็ตัวกล้องเขารับรอง SD card ถึง 256 จิกเลยนะครับ นี่ครับ ดูมุมกว้างอีกทีหนึ่ง โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อทีมงาน High Tech Micro System ได้นะครับสำหรับการติดตั้งกล้องบันทึก นะครับ กล้องบันทึกในรถยนต์นะครับ ได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ